สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนึงครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ รับสู่ช่องยิปซีสะท้านแมจิก นะครับ ดูทะลุจิต ดูทะลุถึงข้างในนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมา แนะนำหรือว่า ถอดความหมายการตีความของไพ่นะครับตีความของไพ่ที่ผ่านไปนะครับคราวที่แล้วนี่ไพ่ Devil 15 ตึกพัง16นะครับตึกสวยครับไม่ใช่ตึกพังตึกสวย นะครับไพ่ตึกพัง The Tower นะครับดูนะครับ ฟ้าผ่าพังถล่มทลายไฟไหม้ กระโดดตกลงมาตายหา <laughs> ภาพมันดูแล้วไม่สบายตาเห็นไหมครับ ก็ความหมายในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกครับ มันดีมันก็มีความหมายดีทุกอย่างมันมีสองด้านเสมอนะครับมันมีดีมากกับดีน้อยแค่นั้นนะ อย่าไปคิดว่ามันชั่วร้ายอะไรนะครับ The Tower นะครับ ตึกถล่มบ้านแตกนี่ก็เป็นไพ่ใบหนึ่งที่จัดอยู่ในกลุ่มไพ่ร้ายๆแรงๆนะครับไพ่ตึกพังความหมายคือการทะเลาะเบาะแว้งอุบัติเหตุถล่มทลายหรือจะบอกว่า เป็นในว่าถึงเวลาที่จะมีสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เกิดขึ้นโดยธรรมชาติเป็นตัวกำหนด มันสังเกตภาพบนหน้าไพ่นะจะมีฟ้าผ่าลงมาที่ยอดตึก ผู้คนกระเด็นกระดอนพลังลึกลับธรรมชาตินะครับก็หมายถึงความซวยมาเยือน <laughs> ถ้าพูดง่ายๆ โอ้โหแม่งโคตรสวยเลยประมาณนั้นความซวยมาเยือน โดยธรรมชาติไม่ได้สร้างศัตรูเพิ่มหรืออะไรมันก็มานะครับ ยกตัวอย่างเช่นเหมือนเป็นการกำหนดอะเช่น ชีวิตคนก็เช่นการมีรักมีเกียรติ เมื่อรักกันใหม่ๆก็ดีพออยู่ไปนานๆก็เริ่มออกหางเริ่มโผล่ เริ่มเห็นกำพืชของกันและกันก็จะเริ่มใช้อารมณ์ใส่สันดานดิบที่มีนะครับฟาดฟันกันให้แตกหักให้พังทลายเนี่ยครับไพ่ตึกพังผมเห็นหลายคู่แล้ว คือมันก็ทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นเรื่องปกตินะครับบางทีก็ไม่ทะเลาะอะไรกันเลยแต่พอบิวไพ่ขึ้นนี้ขึ้นปุ๊บแล้วไปแต่งงาน คบกันมาตั้ง 4-5 ปีไม่ถึง5 วัน 6 วันทะเลาะกันแยกทางกันกลายเป็นตัวคู่ฆ่าไปเลยนะครับนั่นคือนะครับ บางทีอ่ะมันเป็นภาพจำคนที่ได้ไพ่ตึกเนี่ยไพ่ตึกหมายถึงว่าไพ่เป็นเจ้าชะตานะถ้าดูในพื้นดวงนะ บางทีก็ ผ่านเรื่องราวที่มัน จำติดหูติดตาพ่อแม่ทะเลาะกันตีกันอะไรเงี้ยตั้งแต่ตอนเด็กเราจนแบบโอ้โหแบบป่านนี้เราก็รับไม่ไหวนะครับมันจำภาพพอโตมามีครอบครัวอยากจะมีครอบครัวก็ กลัวจะพังเหมือนเดิมนะครับ ท่านที่เป็นชายพลังอำนาจที่รุนแรงและฝ่ายหญิงที่อารมณ์ที่ร้ายเหลือขี้โมโหเกรี้ยวกราด พร้อมเสมอที่จะให้ที่จะทำให้ทุกอย่างพังพินาศ ถ้าคนสองคนใช้อำนาจที่มีอยู่กับตัวในทางที่ผิดทุกอย่างตรงหน้ามันก็พังราบพนาศูนย์อยู่แล้ว เป็นไพ่ของการทะเลาะกันทั้ง คู่รักหรือบุคคลใกล้ตัวนะครับ อันเนี้ย ขึ้นมามันทะเลาะกันได้หมดอ่ะ บางทีมันก็มีการยุแยงแยงนิดนึงหูอารมณ์ขึ้นง่าย และยังหมายถึงอุบัติเหตุในการเดินทางรถยนต์ด้วยนะครับพึงระวังนะครับในพื้นดวงคุณที่ไพ่ใบนี้เป็นคนอารมณ์ร้อน นะครับหรือบุคคลที่เกิดมาท่ามกลางครอบครัวแตกแยกกำพร้าตั้งแต่เด็กหรือทางบ้านมีปัญหาทำให้เห็นตัวอย่างที่ไม่ดีมาเต็มๆ การดำเนินชีวิตของเขา คือไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย มันก็ต้องเอาตัวรอดไปก่อนจะให้ยอมใครหรือเสียเปรียบใครอย่าได้หวังส่วนมากจะไม่ยอมพร้อมบวก คนพวกนี้มีพลังลึกลับในตัวไม่ว่าจะเป็นพรสวรรค์หรือพรนรกก็เหอะมาเหอะ ส่งมาให้ถ้าใช้ในทางที่ผิดหาผลประโยชน์ให้ตัวเองและผู้พ้องอยู่ใกล้ตัวเกี่ยวพันก็จะโดนหางเลขซวยไปด้วยไอ้คนพวกนี้มันคนโบราณคนรุ่นเก่านะครับ ประเภทว่าปากมือถือสากปากถือศีลนะปากว่าตาขยิบนั่นแหละพบยากนะครับ มันไม่ได้เป็นกันทุกคนนะครับอันนี้ใส่อะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่อะมันเป็นหรือถ้าขึ้นในสถานการณ์ถ้าคุณดูสถานการณ์นะคุณจะต้องยังไงชีวิตคนเรามันก็ต้องเกี่ยวพันกับคนอยู่แล้วนะครับ ก็ให้พึงระวังเรื่องอารมณ์เรื่องปากไวเรื่องคำพูดนะครับ ปล่อยมันไปบ้างไม่ต้องไปอะไรกับมันหรอกมันไหลมาก็ปล่อยไปบางทีอ่ะปล่อยให้เวรกรรมตามสนองมันก็ได้นะครับไพ่ตึก ก็ ระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งนะครับในด้านดีมีส่วนด้านจะเป็นอาชีพครับเดี๋ยวจะบอกนะครับ อ่ะตอนนี้มาดูเรื่องของการเงินฐานะการเงินสภาพออกจากงอนแง่นใช้ชีวิตอยู่บนความโก้หรู ต้องคอยสร้างภาพให้พ้นไปวันวันหนึ่งใช่มันเป็นอย่างนี้จริงๆ ฉะนั้นควรสำนึกอยู่เสมอว่าที่แน่นอนก็คือความไม่แน่นอนนะครับ ระวังในการใช้ชีวิตให้มากนะครับเพราะอาจจะเกิดขึ้นแบบฟ้าผ่าพังทลายได้นะครับการเงินมีเข้ามีออกนะครับระวังด้วยนะครับในการติดต่อสุขค้าสมาคมใครถ้าขึ้นไปเนี่ยจะถูกโกงถูกล้มละลายได้จริงๆจะบอกให้ สูญเสียทางความน่าเชื่อถือทางการเงินนะที่เขาเรียกว่าเสียเครดิตนั่นแหละครับเสียความน่าเชื่อถือทางการเงิน นะครับ ทุกอย่างถูกยึดหมดอะเกลี้ยง ถ้ามันเถอะ เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็ไปมันอยู่แค่นี้ครับ ขอคิดอย่างเดียวว่าคุณต้องไม่อยู่จมอยู่กับความทุกข์ที่คุณเจอนะครับไม่ว่าเรื่องอะไรนะครับต่อมาเป็นเรื่องของอาชีพนะครับไพ่ตึกปัง เป็นงานที่พิเศษไม่เหมือนกับคนอื่นเหมือนกันนะครับต้องทำงานหรือมีอาชีพที่ไม่เหมือน ที่เหมือนมันทำแล้วเหมือนไม่เสร็จอะทำแล้วต้องทำอย่างเช่นตกแต่งต่อเติม ขายตกแต่งบ้านขายประกันขายอุบัติเหตุขายเปิดอู่ซ่อมรถบริการให้เช่าปั๊มน้ำมันเนี่ยทำได้หมดคือทำแล้วไม่เสร็จอะเราเติมน้ำมันอะเติม เรามีรถเข้ามาเติมน้ำมันทุกวันแน่ๆนะครับคือก็นั่นแหละครับมันเหมือนไม่เสร็จอะเหมือนตกแต่งต่อเติมเราตกแต่งต่อเติมนี่นี่ตุ๊ดเดี๋ยวก็มีงานให้เราตกแต่งต่อเติมตุ๊ดนะได้อีกขายประกันประกันไม่ใช่มันจ่ายทีเดียวแล้วจบมันไม่จบมันมาอีกมีเหตุมาเคลมไปปุ๊บเราก็ต้องจ่ายค่าเบี้ยประกันเพิ่มอีกนะครับอันนี้หมายถึงทั้ง คนที่จะทำอาชีพนี้ถ้าได้ไพ่ตึกพังนะครับ อาชีพ ใดเพราะดวงชะตาใบนี้มันอยู่บนของความไม่แน่นอนเหมาะผู้ที่จะริเริ่ม เริ่มก่อนแล้วก็ปล่อยให้คนอื่นเขาสานต่อนั่นนะครับจะใช่นะครับนั่นแหละตรงเป๊ะแล้ว เริ่มนะให้คนอื่นทำนะครับสร้างให้แล้วกูก็ตีจากอะไรประมาณนั้น เรื่องความรักนะครับเรื่องความรักก็มีแต่จะมีรักแต่ละครั้งก็คิดหนักที่เอาแน่ๆไปเนี่ยชะตาความรักไม่ค่อยส่งผลดีในด้านความสัมพันธ์มันงอนแง่นเหมือนการเงินนั่นแหละครับ เวลาเริ่มต้นก็หาเอาดีๆเข้ามาหากันรักกันจะเป็นจะตายนะฮะ เวลาผิดใจกันนิดผิดใจกันหน่อยบางทีมันก็ไม่ใช่เกิดจาก คู่เรากับเราบางทีมันก็เกิดจากคนรอบตัวคนข้างตัวยุนิดแย่หน่อยไปแล้ว ความรักที่รุนแรงด้วยกันทั้งคู่ไม่ค่อยยอมกัน ถ้าเริ่มนานวันไปมันก็จะออกลายอีกแล้วจะเอาความแรงเขาใส่กัน แบบให้ตายกันไปข้างหนึ่งบ้านแตกกันไปเลยทะเลาะกันแล้วก็เป็นคู่อาฆาตกันไปจนตายไม่มีทางกับอดีตต่อกันจริงๆไพ่นี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆครับ คบกันรักกันอยู่ดีนะแล้วทีหนึ่งคือแบบ พังพินาศนะครับถ้าพังพินาศแล้วก็ต้องตามล้ำจองเวรกันด้วยนะครับเรื่องไพ่แบบนี้ ก็งั้นคน ก็ต้องเดินสายกลาง พระท่านสอนไว้ว่าต้องเดินสายกลางไม่ต้องมันให้มันตึงให้มันย่อน เข้าใจเปล่า <laughs> ต่อมาเรื่องสุขภาพ เรื่องสุขภาพก็คือการเกิดอุบัติเหตุอย่างรุนแรง ประสบอุบัติเหตุพลัดตกจากที่สูงถึงขั้นโคม่านะมีการผ่าตัดด้วยนะไพ่ใบนี้หรือจะเป็นโรคเวรโรคกรรมบางโรคจู่โจมแบบไม่ทันตั้งตัวเช่นมะเร็งเบาหวาน โรคที่รักษายากๆไม่ส่ออาการก่อนจะเป็นไม่มีสัญญาณเตือนจะบอก เพราะฉะนั้นควรไปหาหมอติดตั้งซะ <laughs> ติดตั้งเลยวะติดตั้งสัญญาณการโรคเวรกรรม <laughs> โอ้โหมีด้วยเลอ ฉันไม่รู้จักเดี๋ยวมันก็รู้ <laughs> มีจริงๆนะอย่าว่าตลกวิธีง่ายๆคือภายในบ้านคุณอ่ะมันต้องมีสัตว์เลี้ยงไม่จำเป็นต้องไปซื้อสัตว์ราคาแพงมาเลี้ยงนะครับให้เปลืองเลี้ยงปลาก็ได้ปลาตัวเล็กๆเนี่ยหรือปลูกต้นไม้ก็ได้มันเป็นเคสนะครับว่า สมมุติคุณมีในบ้านคุณมีอยู่5คนนะคุณเลี้ยงปลาไว้5ตัวอย่างเงี้ย อันนี้เป็นศาสตร์โหราศาสตร์ลึกๆนะครับว่า ตัวแทนคนในบ้านสุขภาพในบ้านก็คือปลานะครับถ้าปลามันเริ่มหงอยมันเริ่มเหมือนจะตายเงี้ยก็แสดงว่า คนในบ้านมันจะป่วยเหมือนเอาเคราะห์กรรมนี่ไปลงไว้ที่ปลาโอ้โหเป็นมนุษย์นี่โคตรโคตรเอาเปรียบตัวทุกอย่าง <laughs> ก็สังเกตดูนะครับสองอันนี้มันคือต้นไม้ก็เหมือนปลูกต้นไม้แล้วเอ้ยทำไมรดน้ำมันทำเริ่มหงอยเงื้อมหงอยเริ่มจะตายนะครับ ไม่ล่าเริงปลาเปิดไม่ค่อยเริงแล้วก็ค่อยตายไปทีตัวสองตัวซอแวร์นะครับไม่รอภายในบ้านคุณกำลังมีคนป่วยแน่ๆ ถ้าในบ้านมีเด็กลูกหลานเยอะก็แนะนำให้เลี้ยงปลา เงินปลาทองนี่แหละแก้เคล็ดเท่ากับเด็กที่อยู่ในบ้านน่ะนั่นแหละครับ เอาเปรียบจริงมนุษย์ ต่อไปความหมายในสถานการณ์หมายถึงว่าเปิดไพ่สถานการณ์อยู่ในตำแหน่งใดก็แล้วแต่นะครับเนี่ยไพ่สถานการณ์แต่การเปิดไพ่สถานการณ์ว่าไพ่มันจะสอบแววทางไหนก็คือวันที่1ที่2อ่ะอย่างมันขึ้นมาเนี่ยเป็นเหรียญเนี่ยถ้าไพ่นี้ตามมาก็เรื่องการเงินแหละเรื่องดาบเนี่ยเรื่องอุปสรรคแต่ดูแบบ8ดาบเนี่ยน่าจะเรื่องสุขภาพกับความตึงเครียดนะครับ ว่าหมายสถานการณ์นะครับไว้ใจอะไรไม่ได้ประมาทไม่ได้แม้แต่นิดเดียวเรื่องที่ไม่คาดคิดกำลังแอบย่องย่องเข้ามาเล่นงานคุณ <laughs> ยามที่คุณเผลอตัวนะครับมันเกิดขึ้นได้ทุกเรื่องครับ ปัจจุบันทันด่วนเนี่ย จะโรคมะเร็งโรคอุบัติเหตุทางรถยนต์และการพูดเจรจาใครครับก็ต้องระวังครับ อะไรก็แล้วแต่ให้มีเหตุมีผลมีการบางทีก็พูดธรรมดาไปดวงมัน จังหวะมันจะผิดใจมันก็ผิดใจครับพูดธรรมดาแต่มันหาว่าเราด่ามันนี่ก็ทะเลาะอีกนี่บอกแวงกันอีกนะครับก็ใช่ นะครับไม่ค่อยจะดีนะครับไพ่ใบนี้ต้องดูไพ่ข้างตัวประกอบนะครับว่ามันติดกับตัวอะไรนะครับ ไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยดีถ้าดีก็คือ อยู่ในช่วงทำอาชีพนั้นนะครับหรือคุณกำลังจะตกแต่งต่อเติมบ้านถ้ามันขึ้นมาก็แสดงว่า คุณก็ควรทำซะเลยนะครับที่คิดมานานๆแล้วไม่ลงมือทำที่ก็ทำซะนะครับจะตกแต่งจะต่อเติมบ้านบางทีแก้เคล็ดด้วยการทุบ สักที่หนึ่งอ่ะ ทุบมันให้พังไปเลยนะครับแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ให้มันสวยกว่าเดิมจะแต่งทาสีอะไรก็ได้นะครับ การแก้เคล็ดง่ายๆนะครับ สำหรับไพ่ใบนี้ ย้ายตรงย้ายตู้ย้ายเตียงย้ายอะไรย้ายเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านอ่ะถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันรู้สึกจะไม่ค่อยดีนะนั่นแหละครับเป็นสัญญาณเตือนแล้วคุณก็ เป็นการตับตกแต่ง อะไรอ่ะ รูปสารภาพอ่ะ <laughs> ทัศนียภาพดีกว่าทัศนียภาพในบ้านในห้องคุณมันเป็นยังไงนะครับ ลดความขัดแย้งมันช่วยลดความขัดแย้งได้นะครับ ย้ายไปย้ายมาตัวเองงงทีนะครับ ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งครับแต่ที่เหลือก็ต้องช่วยตัวเองครับสติมาปัญญาก็เกิดนะครับอะไรประมาณนั้นครับเมื่อเข้าใกล้ก็กล้าเข้าไว้นะครับ กล้าเข้าไว้มันไม่กล้าทำอะไรหรอกสู้เราไม่ได้หรอกแต่มันก็ผ่านไปนะครับ ความหมายในเชิงทัศนคตินะครับของใบนี้เรื่องอะไรที่มันจะเกิดมันก็ต้องเกิดไม่ว่าจะมาจากไหนจากสิ่งใดบันดาลให้ก็ตามมาเราก็ตามเราไม่อยากล้อมจะรับมันก็จะมา แต่ถ้ามันมาแล้วก็ต้องพร้อมรับอย่างมีสติทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยแบบสบายๆด้วยที่เราไม่ประมาทกับชีวิตนั่นแหละครับตั้งตนตั้งตัวอยู่ในศีลธรรมทำบุญทำทานสวดมนต์ไหว้พระบ้าง นะครับ เราอาจไม่ต้องทำอะไรเลยบางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อาจที่เราศรัทธาเขาอาจจะช่วยเราให้พ้นผ่านไปได้ดีนะครับ คำว่าศรัทธาคุณเข้าใจไหมนะครับนั่นแหละครับ ศรัทธาแปลว่าความเชื่อนะครับเชื่อโดยปราศจากข้อแม้และเหตุผลนะครับ สมมุติว่าคุณเชื่อแน่ๆวันเนี้ย คุณจะขายของได้ละ 1,000 บาทคุณก็เชื่อไปเลยแล้วคุณไม่ต้องไปหาเหตุผลว่า ใครจะมาซื้อใครจะมาเหมาหรือว่า อยู่ๆก็ มีคนปิดร้านเลี้ยงเด็กกำพร้าอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ได้หมดนะครับคุณไม่ต้องไปหาเหตุผลมันถ้ามันจะมามันเองถ้าคุณมีศรัทธาคุณเห็นภาพคุณบอกเห็นภาพเลยวันนี้โหขายดีมากนับตรงนับตังเห็นภาพนับตังนั่นแหละครับ เขาเรียกว่าศรัทธานะครับไม่ต้องหาเหตุหาผลมันถ้าคุณเชื่อว่ามันเป็นจริงมันก็จะเป็นจริงนะครับ อ่ะนะครับสำหรับ ไพ่ตึกนะครับ The Tower ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เป็นความหมายเชิงวิเคราะห์นะครับเชิงวิเคราะห์ที่ผม ใช้ในการ ทำหน้าที่อยู่นะครับ เรื่องของศาสตร์ต่างๆก็มีนะครับ บ้านมือสองเนี่ยถ้าคุณใครจะไปซื้อบ้าน จะไปต่อซื้อบ้านมือสองถ้าไพ่ตัวนี้ขึ้นมานะ แรงแน่นอนครับ เจ้าที่เจ้าทางผีจงผีจรมีแน่ๆครับ โดยเฉพาะบ้านนะครับบ้านที่มันปล่อยให้ทรุดโทรมมาเป็นเวลานาน เป็นหลัก เป็นปีเป็นปีเป็น2-3 ปีอะไรอย่างเงี้ยครับ ระวังครับมีผีจรอยู่ในบ้านระวังนะเพราะเจ้าที่เจ้าทางไม่มีใครดูแลนะครับ ผีบ้านไม่ดีผีป่าก็เข้าผีบ้านไม่ใช่เขาไม่ดีไม่มีใครดูแลเขาเขาก็ปล่อยให้ผีปงผีป่าอะไรเข้ามานะครับ มึงอยากอยู่ก็อยู่ไปกูไม่มีคนเลี้ยง นะครับซื้อบ้านมือสองง่ายๆครับคุณมองปุ๊บคุณรู้สึกความรู้สึกข้างในของคุณเลยแล้วกันว่าไอ้น่าดูวะดูเลยดูร่มเย็นอยู่สบายดีนะหรือไม่ก็คุณดูอุ้ยตรงนั้นมันโทรมตรงนี้มันพังนะครับบ้านมือสองอ่ะก็ใช้ไพ่ตัวนี้นะครับคนขายบ้านมือสองบ้านที่ต้อง ตกแต่งต่อเติม ล้างใหม่ปุ๊บแล้วทำใหม่ขึ้นมาหมดให้มันสวยนะครับหรือก็การ ปรับปรุงบางส่วนก็ใช่นะครับอ่ะนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับไพ่ใบที่16หมายเลขนะ16อ่ะแต่ตามลำดับไพ่74ใบอ่ะไอ้78ใบอ่ะอันเนี้ย ไพ่ใบเนี้ยมันอยู่ในไพ่ใบที่16แต่หมายเลขของมันอ่ะ เอ้ยอยู่ที่17แต่หมายเลขมันอ่ะ16เนี่ยครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับไม่ว่า จะเป็นหมอดูหรือไม่เป็นหมอดูอะไรใครก็มาชมก็ถือว่าเป็นประดับความรู้นะครับเติมอาหารให้สมองเรานะครับ สมองก็ต้องการอาหารดีๆก็มีแต่ซึ่งเอาแต่สิ่งดีๆเข้าไปใส่สมองนะครับ อย่าไปเอาอะไรเครียดๆเข้ามาอมไว้นะครับ ไพ่ใบนี้ตามสถิติเนี่ยถึงเอามาพึกษ์เอามาพาดนะครับเนี่ย อันนี้คือไพ่ของ คนเกิดวันศุกร์นะครับผมดูไปแล้วเรียบร้อย ครับอันนี้ เพราะ ช่วงสถานการณ์ตอนนี้ส่วนใหญ่คุณก็เครียดนะครับเครียดจากการทำมากิน จากอะไรหลายๆอย่างนะครับ มาก็ตั้งสตินะครับก็แค่นั้นเองนะครับ อ่ะนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามจนถึงนาทีนี้นะครับแล้วก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆในการใช้ชีวิตยามกินยามเดินยามนอนนะครับขอให้มีแต่ความ สะดวกสบายนะครับแล้วก็ <coughs> มีสุขทุกด้านสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองท่านนะครับ ก็ ฝากกดติดตามกดแชร์นะครับกด ถูกใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ มีปัญหา ข้องใจปรึกษา หรืออึดอัดเรื่องอะไรก็ปรึกษาได้นะครับ ผม ให้ที่ติดต่อไว้เรียบร้อยนะครับฟรีนะครับปรึกษาฟรีครับ ไม่ได้คิดมูลค่าใดๆนะครับ ช่วยคุยกับผมหน่อย ผมเหงา ช่วยกับฉันหน่อยฉันเหงามาช่วยคุยด้วยมาทักทายกันหน่อยนะ แล้วพบกันใหม่เด้อคลิปหน้าสวัสดีจ้า